อ้าว
แป๊บนึงนะครับ
อ่ายังไม่ยังไม่เสร็จเหรอ อ่ะอยู่สีม่วงเดี๋ยวพี่อ้อม เอาไปสตาร์ท
แอบเนียน
แอบเนียนเหมือนกัน
ที่จะเข้าไปในห้องเฉพาะคนที่มีผ้านะครับคนที่มีสัญลักษณ์สีเท่านั้นนะครับ
อ่า
อ๋อพี่มี
พี่เมมชื่อดีกว่าโซ่พี่ชื่อพี่นิ่งนี่ เขากอดฉันแล้ว
หรอ หลวมตัวแล้ว
เมื่อวานจำได้ปะรู้ตัวไหมทำอะไรลงไป จะบอกให้เขารับผิดชอบอยู่
โซ่ตกเป็นของพี่นิ่งเลยเหรอ
เสร็จละ
ให้ไหม ให้ไหม
เด็กน้อย
ไปอยู่พี่เตย
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้เข้าแบมออกมา
อาน้ำไม่กินปะ
อย่าเข้าไปเยอะอย่าเข้าไปเยอะอย่าเข้าไปเยอะ ไม่อย่าเข้าไปเยอะ
โทษนะครับ เอ้า เอฟ ซี ไม่มีเหรอ ไปนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนกลับไปนั่งก่อนนะครับลืมครับเข้าใจผิดเลยขอโทษด้วยฮะ
จ้ะเขา
อาจารย์
นั่งเชื่อไหมครับ
นั่งรอต่อไป อ้าวนั่งรอ
นั่งรอก่อนนะครับ
ขอท่ามั่งพี่
อ้าว
เฮ้ยสีม่วงนั่งครับสีม่วงนั่ง
ตายแล้วได้ออกคลิปด้วยอ่ะ
นะครับ
ที่ไม่มีสัญลักษณ์สีอย่ามารวมกลุ่มตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งมารวมกลุ่มตรงนี้ครับ เอาเฉพาะที่มีสัญลักษณ์สีนะครับ
สีม่วงเย้ สีม่วงนั่งรวมกันนะครับ สีม่วงนั่งรวมกันนะครับ สีม่วงสู้ไหม ขอเสียงหน่อยครับ เย้ โพสโพสคนละท่าครับโพสคนละท่า
ไม่กินบุรีอ่ะ ก็เลยนะให้นิดหน่อย
หันหน้าหน่อย โบกไม้โบกมือเร็ว
ใครวะ
ใครวะ
ใครวะ ไม่รู้ละ
พอเหรอ
เซ็นเซอร์ตัวเองออก
ฮะโอ้ฉันตัดต่อได้ฉันลืมไป
เอาคลิปลงหรือเปล่า
ฝากหนูด้วย
ฉันลืมไปตัดต่อได้
ฝากหนูด้วย เดี๋ยวเพื่อน
ไม่มีทางเสร็จเสร็จหมดแล้ว
เพื่อนบอกกระโดดเรียนไปไหนมา
อ่า
ไม่
ขิงไปไหนอะ
ไปไหน หนึ่งสอง